Z แปดร้อย สี่สูบ แปดร้อยซีซีรถปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ แฮนด์ Rizoma ตุ๊กตา Rizoma กระจกปลายแฮนด์ยาง Pirelli Rosso Two ยางอย่างลึกเลย ฝาถังน้ำมัน Rizoma กันเครื่องครับซ้ายขวาเลยนะฮะท่อ เอส ซี เป็นท่อกระป๋องนะครับท้ายสั้นตรงรุ่นไฟเลี้ยว แอล อี ดี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC แล้วนะครับผม วันนี้ทางร้านเราจะขอนำเสนอนะครับสำหรับเจ้า KAWASAKI Z แปดร้อย Z แปดร้อย สี่สูบ แปดร้อยซีซีรถปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ ทะเบียนโอนภาษี หกเจ็ด คันนี้จัดทรงมาแล้วหล่อเลย สีนี้บอกเลยว่าโคตรนิยม เห็นโช้คทองนี่คือไป wrap สติกเกอร์มานะ เจ้าของเขา wrap สติกเกอร์มาแล้ว เริ่มจากของแต่งอันดับแรกเลยนะครับ เป็นชิวหน้านะครับผม ไฟเลี้ยว แอล อี ดี สี่ ดวง แฮนด์ Rizoma ตุ๊กตา Rizoma กระจกปลายแฮนด์ ยาง Pirelli Rosso Two ยางอย่างลึกเลย กาดหม้อน้ำ อุ้ยหลายอย่างนะเนี่ย ฝาถังน้ำมัน Rizoma กันเครื่องนะครับ ซ้ายขวาเลยนะฮะ ท่อ เอส ซี เป็นท่อกระป๋องนะครับ ท้ายสั้นตรงรุ่น ไฟเลี้ยว แอล อี ดี service เรียบร้อยนะครับผม น้ำมันเครื่องใหม่กรองใหม่ ตั้งวงตั้งวาล์วแล้วด้วย ดูเลขไมล์คันนี้กันนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เท่านั้น ขออนุญาตทำการสตาร์ทเลยนะครับ เป็นไง และดุแน่นอน Z แปดร้อย ฟังเสียงท่อป่องเขาดิเสียงเดินโคตรดุอ่ะ เอาเรื่อง ดูระบบไฟต่างๆกันบ้างนะครับผม อันนี้เป็นฟิล์มนะ ฟิล์ม smoke หน้าดำว่าอะไรมันดุจังเลย สูงต่ำปรับไฟ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ขออนุญาตดับเครื่องครับสำหรับเจ้า KAWASAKI Z แปดร้อย รถปี สิบสามจุดสิบสี่ ทะเบียนโอนภาษี หกเจ็ด คันนี้หล่อขนาดนี้จะขอเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม อันนี้ขออนุญาตการขายสดนะ เพราะปี สิบสามเขาไม่ได้จัดแล้ว แต่คือราคานี้ก็โคตรคุ้มเลยนะ สงสัยตรงไหนนะ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่งสอง อง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า ผมอาร์มจากร้านอาร์ม ยู ที ซี เนียสาย หรือจะมาดูตัวจริงก็ได้นะครับเราอยู่สมุทรสาครพระรามสองใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับถ้ามาไม่ดูยังไงปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมขอรูปเพิ่ม ไลน์ แอดนะครับ แอด อาร์ม ยู ที ซี ใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับผมมีแอดมินตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวเชียว และคันนี้บอกเลยว่าหล่อจริงๆอยากเข้ามาดูรถนะเพราะในร้านเราก็พอยังมีรถให้เลือกอยู่บ้างถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรารบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กสวิตใหญ่เช่นเคยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ